อ่ะทีนี้มาแลกกันต่อในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันมั่งค่ะได้ต้อนรับคณะกรรมาธิการเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารและการโทรคมนาคมวุฒิสภาก็ได้มีการลงพื้นที่ติดตามโครงการเน็ตประชารัฐในพื้นที่อำเภอเกาะสมุยแล้วก็อำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ที่ห้องประชุมเทศบาลนครเกาะสมุยอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะท่านก็ให้การต้อนรับคณะกรรมาธิการเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารและการโทรคมนาคมวุฒิสภานำโดยพลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์ค่ะประธานกรรมาธิการแล้วก็คณะเพื่อมาติดตามโครงการเน็ตประชารัฐค่ะที่รัฐบาลเนี่ยก็ดำเนินการมาตั้งแต่แรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีนายชัยพลอินทรสุภานายอำเภอเกาะสมุยค่ะมีผู้บริหารจากกสทชเทศบาลนครเกาะสมุยแล้วก็มีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมค่ะ
ครับนายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีแกบอกว่าสุราษฎร์เรามีศักยภาพทางเศรษฐกิจทางการเกษตรการท่องเที่ยวนะครับซึ่งโครงสร้างพื้นฐาน <coughs> ก็ไปครับ
ในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะเป็นกลไกสำคัญนะที่จะช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนท้องถิ่นค่ะทางในเรื่องของการศึกษาเศรษฐกิจฐานรากแล้วก็บริการภาครัฐกัน
ครับ อืมนะครับนะก็ดังนั้นเนี่ยนะครับพลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์แกก็บอกโครงการเน็ตประชารัฐเป็นโครงการที่รัฐบาลมุ่งว่าประชาชนสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ครอบคลุมทั่วประเทศซึ่งการลงพื้นที่ครั้งนี้จะติดตามการติดตั้งและส่งเสริมประชาชนนะครับได้เข้าถึงการใช้ประโยชน์สูงสุดคุ้มค่าการลงทุนพื้นที่เกาะมุ้ยเกาะงันนะครับมีความรับผิดชอบของกสทชในภาพรวมในการติดตั้งอุปกรณ์ตามแผนนะครับสภาพการใช้งานของอุปกรณ์โครงข่ายทั้งหมดพร้อมใช้งานมีระบบติดตามซึ่งหากจุดใดเกิดขัดข้องก็มีเจ้าหน้าที่แก้ไขได้ทันทีครับ
อืมนะคะเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตก็มีความจำเป็นนะอันนี้สำหรับใครที่ว่าบางที่เขาก็ไม่ได้เติมเหมือนเราพี่เบาเกรียงก็จะได้ใช้มีความสะดวกมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ครับ เติมอยู่แล้วก็จ่ายรายเดือนแล้ว
อ๋อเหรอ